สวัสดีค่ะทุกคนจ๋ามาพบกับกบอีกแล้วค่ะทุกคนมาค่ะเราทุกคนมานั่งคุยกันนะคะทุกคนจริงๆกบก็ มีเรื่องอยากจะมาพูดคุยนั่นแหละค่ะทุกคนเพราะว่า มันก็เจอมาไม่ใช่เจอมากับตัวนะแต่มาเจอกับคนรอบข้างนะทุกคนคลิปนี้กบก็ขอเป็นคลิปเตือนภัยแล้วกันนะคะทุกคน สืบเนื่องด้วยนะคะ ก็กบก็จะเล่าเท้าความนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้นะคะทุกคนอากาศเมืองไทยบ้านเราร้อนมากนะคะทุกคนร้อนจริงๆแล้วก็ แบบก็จะแบบว่าผู้สูงอายุนะคะคืออากาศร้อนก็จะเป็นห่วงผู้สูงอายุมากมากมากเลยนะทุกคนปกติพวกท่านก็อายุมากถูกไหมคะพวกท่านก็อายุมากก็อาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บหรือโรคประจำตัวของท่านๆอยู่แล้วนะปู่ย่าตายายของเรานะคะหรือพ่อแม่พี่น้องนะคะทุกคนก็จะมีแบบ โรคประจำตัวยิ่งมามีอากาศร้อนนะคะก็จะเป็นแบบภาวะเวียนหัวสโตรกได้นะทุกคนก็ เป็นห่วงเป็นใยกับทุกคนนะคะทุกคนใครก็ตามนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของกบนะที่มีญาติพี่น้องนะคะที่อยู่ในครอบครัวของเรานะคะคนใกล้ตัวเรานะก็ ช่วยดูแลเป็นแบบดูแลใส่ใจให้มากๆนะคะทุกคนเพราะว่าสิ่งที่กบจะพูดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ห่างเพราะว่ากบก็ดูข่าว แต่ในทีวีนะแต่ มันก็มาเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวของกบนะกบก็เลยแบบว่าภัยเรื่องนี้ก็อยากจะมานำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะเพราะว่ามันเป็นภัยใกล้ตัวทุกคนก็สามารถเจอได้นะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะทุกคนบ้านของกบก็จะ มันจะมีบ้านเพื่อนบ้าน ก็บ้านเพื่อนบ้านของกบนะอยู่ซ้ายมือบ้านของกบจะประมาณนี้แล้วบ้านตาคนนี้นะคะก็ถามว่าสนิทไหมก็เป็นเพื่อนบ้านพวกเราตั้งแต่เกิดมาก็เป็นคือมันเป็นคนในหมู่บ้านอ่ะติดกันยิ่งติดกันก็เหมือนกับ ถามว่าใช่ญาติพี่น้องจากสายเลือดไหมไม่ใช่ญาติพี่น้องจากสายเลือดแต่คนต่างจังหวัดนะคะอยู่ใกล้กันถึงแม้ว่าคนละนามสกุลหรืออะไรก็ตามไม่ใช่ญาติพี่น้องกันสายตรงก็ตามแต่พอเราอยู่ด้วยกันมานานๆมันก็กลายเป็นพี่น้องนะคะพี่น้องกันนะคะก็เหมือนแบบ อาศัยซึ่งกันและกันนะคะทุกคนคนต่างจังหวัดบ้านเราจะเป็นแบบนี้พึ่งพาอาศัยกันมีน้ำใจช่วยเหลือกันแบ่งปันอาหารให้กันซึ่งกันและกันนะคะทุกคนคนต่างจังหวัดจะรู้ดีว่าบ้านเราอ่ะจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะทุกคน แกที่แกปลูกบ้านใหม่ใช่ไหมบ้านของแกก็จะถัดจากบ้านของกบไปประมาณ2หลังแต่ก็เป็นเพื่อนบ้านกันนั่นแหละทีนี้ถามว่าแกอายุมากไหมแกก็อายุมากอยู่นะทุกคนแกก็ พ่อของกบ70กว่าเนาะ74ตอนที่กบไป74 75 76ตอนนี้คิดว่าพ่อของกบอายุ76ปีแกก็จะอยู่ที่อายุประมาณ70นั่นแหละ70เพราะว่าอาจจะเป็นพี่ชายแก่กว่าพ่อกบอยู่แหละก็ประมาณ70 75ขึ้นก็แล้วกันเพราะว่าพ่อกบ76ก็น่าจะประมาณ76ขึ้นนั่นแหละค่ะทุกคนเรื่องของเรื่องก็คือท่านก็มีแกก็มีโรคประจำตัวของแกนะทุกคนส่วนมากคนที่มีอายุมากๆเหมือนรุ่นพ่อรุ่นแม่ของเราก็จะมีโรคประจำตัวก็จะมีความดันเบาหวานนู่นนี่นั่นก็จะมีอยู่ในตัวร่างกายของเรานั่นแหละทุกคนเนาะคนอายุมากก็ต้องใส่ใจเป็นพิเศษเรื่องของเรื่องก็คือแกก็เดินแกอยู่ในบ้านของแกอยู่หลังนี้ข้างๆมันจะมีที่กบบอกมีหลังนี้แล้วก็หลังข้างในนะอันนี้เป็นลูกของแก ลูกสาวแกมาปลูกบ้านจริงๆของแกอยู่ถัดจากบ้านกบประมาณ2หลังก็เพื่อนบ้านของเรานั่นแหละทุกคนก็จะอยู่ใกล้ๆติดกันกับแกนะคะทุกคนอยู่ติดกันกับแก พี่ซ้อนเนี่ยอยู่บ้านติดกันกับแกเลย แกก็จะ บ้านพี่ซ้อนก็อยู่ติดอีกฝั่งหนึ่งของกบนี่แหละ ไม่รู้ว่าทุกคนกบพยายามจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจก็คือแกเนี่ยพี่ซ้อนเนี่ยแกเดินไปนะคะเอาข้าวไปให้พ่อแกที่บ้านติดกับ ตารถนี่แหละ ตารถก็คือล้มลงไปนอนนิ่ง พี่ซ้อนก็วิ่งไปนะทุกคน นั่นแหละก็วิ่งไปก็โทร ambulance โทรอะไรแบบนี้ก็ไปที่โรงพยาบาล พอไปที่โรงพยาบาล เหมือนกับ คือแกมีโรคประจำตัวอยู่แล้วกบกำลังจะสืบเนื่องมาด้วยโรคแบบเนี้ย ถ้าเราแบบ มีญาติพี่น้องที่ลูกเต้านะอยู่ใกล้ๆก็อาจจะเห็นได้เร็วหรือว่าอะไรนะทุกคนที่พี่ซ้อนหันไปมองนะเราไม่รู้ว่า ลุงตาโรสเนี่ยแกแบบอะไรนานแค่ไหนใช่ไหมทุกคนนั่นแหละ ก็พอแกก็เสียชีวิตก็ มันก็ตกใจมันก็ตกใจนะคะทุกคนมันก็แอบช็อกนิดนึงเพราะแกก็แข็งแรงมากนะทุกคนมันก็เหมือนกระทันหันน่ะทุกคนกบกำลังจะบอกว่ากบกำลังจะสื่อว่า บางครั้งโรคแบบเนี้ย มันเป็นโดยที่ไม่ตั้งตัวหรอกไม่แบบ ไม่ตั้งตัวว่าแกจะเป็นเพราะว่าแกก็แข็งแรงดูแบบสุขภาพแข็งแรงนู่นนี่นั่น กบกำลังจะสื่อว่าถ้ายิ่งแบบมีพ่อแม่พี่น้องที่ครอบครัวคนในครอบครัวที่แบบว่ามีอายุมากแล้วก็มีโรคประจำตัวก็ต้องใส่ใจเป็นพิเศษพ่อของกบก็เหมือนกันทุกคน คือตอนเนี้ยพ่อของกบอะ อย่างที่ไปให้คีโมมาพ่อก็ มีอาการเวียนหัวเวียนหน้าอยู่พ่อจะพูดกับกบประจำว่าเวลาพ่อลุกนะพ่อรู้สึกว่าพ่อหน้ามันมืดเหมือนไฟมันดับอะทุกคนเหมือนกับ มันมืดหน้ามันมืดกบก็เป็นห่วงท่านอยู่เพราะว่า คือ ก็เป็นกังวลแล้วก็เป็นห่วงแต่ก็อย่างน้อยพ่อกบก็ยังมีแม่แล้วก็มีลูกสาวกบอยู่ ถามว่าอยู่ตลอดไหมก็ทั้งกลางวันเนี่ยคืออยู่ตลอดแต่ว่ากลางคืนพ่อก็ยังดื้อรั้นที่จะไปนอนบ้านพ่ออยู่นะคะทุกคน ก็นั่นแหละกบก็อยากจะให้ทุกคนแบบใส่ใจ บางครั้งเราอาจจะคิดว่ามันไม่เป็นอะไรก็ได้ไงแต่ว่าพอเป็นแล้วมันอาจจะถึงแก่ ถึงแก่ชีวิตได้นะทุกคนเราก็ต้องใส่ใจแล้วอย่างช่วงนี้บ้านเราร้อนมากทุกคน โทรไปหาแม่ทีไรโทรกับลูกโทรกับพ่อทีไรก็คือบ่นกันไปเสียงเดียวกันว่าบ้านเราร้อนมากปีนี้พ่อกับแม่รู้สึกว่าปีนี้ทำไมรู้สึกว่าร้อนกว่าทุกปีนะทุกคนอากาศร้อนก็จะทำให้แบบ ขาดน้ำอากาศร้อนเราต้องดื่มน้ำเยอะๆก็บอกพ่อพยายามดื่มน้ำบอกทุกคนในครอบครัวแหละเพราะอากาศร้อนมันเหมือนร่างกายเราห้ามขาดน้ำเด็ดขาดนะทุกคนเพราะว่าพอขาดน้ำเสร็จปุ๊บร่างกายเรามันจะช็อกอัตโนมัติเหมือนมันจะช็อกแบบเพราะว่ามันขาดน้ำไงแล้วทีนี้หน้ามืดเนี่ยพออากาศร้อนคนแก่หรือผู้เฒ่าผู้แก่หรือคนที่มีอายุมากเวลาลุกขึ้นอาจจะไม่แบบลุกปึ๊ดขึ้นไปเลยไงแบบไม่ได้คิดอะไรก็อาจจะเวียนหัวเวียนหน้าได้อะทุกคนก็นั่นแหละก็ฝากมาเตือนนะคะทุกคนก็เป็นแบบมันเหมือนภัยใกล้ตัวมากเลยเหมือนกับกบอย่างที่กบพูดไปเมื่อกี้ว่า เราอ่านแต่ในข่าวทุกคนเราไม่ได้คิดว่าคน ที่แบบใกล้ตัวเรามากๆแบบนี้จะเจอกับเรื่องแบบนี้มันก็เหมือนกับมันอยู่ใกล้ๆเลยแต่เราจนเราแบบมองเป็นเรื่องไม่รู้ไงถ้าเรารู้แล้วเราก็จะได้แบบป้องกันเอาไว้นะทุกคนโอเคกบก็มาแบ่งปันมาเล่าให้ฟังนะคะเผื่อพ่อแม่พี่น้องพี่ๆน้องๆกบก็มีพ่อแม่ที่มีสูงอายุอะไรแบบนี้ก็ใส่ใจดูแลท่านนะทุกคนโอเคกบก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะขอให้ครอบครัวทุกคนมีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ รวยๆปังๆนะทุกคนก็อย่างว่าแหละสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะทุกคนสุขภาพนี่คือสำคัญถึงแม้รวยแค่ไหนมีสุขภาพที่ไม่ดีเราก็ไม่มีความสุขถูกไหมคะทุกคน สุขภาพนี้สำคัญจะจนจะทุกข์จะยากแค่ไหนถ้ามีสุขภาพที่แข็งแรงเราก็จะมีความสุขนะทุกคนโอเคไปแล้วค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะบ๊ายบาย